ครับ เอาละครับทุกท่านครับก่อนที่เราจะเข้าสู่งานค่ำคืนนี้นะครับ1วันเต็มครับกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นของวันนี้ครับผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นโอกาสผมเชื่อว่าหลายท่านได้ข้อมูลที่จะไปคุยกับตัวแทนของเราทุกท่านครับการกลับมาครั้งนี้หลังจากเราทำงานกัน6เดือนครับถ้าเป็นรถยนต์ก็ถือว่าการกลับมาเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเรามารับฟังเรื่องราวต่างๆของ Mindset ดีๆนะครับท่านครับวันที่10ที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ใหม่ของ FWD ครับเรามีการจ่ายโบนัสไตรมาสออกไปเป็นประวัติศาสตร์สูงสุดของบริษัทโบนัสไตรมาสที่จ่ายออกไปให้กับตัวแทน FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชนทั่วประเทศ112 ล้านบาทครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแต่ทุกท่านครับนอกจากเรื่องราวดีๆของการจ่ายโบนัสไตรมาสนั้นนะครับข้อมูลที่ทุกท่านได้รับวันนี้ทุกท่านเห็นอันดับของ FWD ไปแล้วนะครับเฉพาะช่องทางเอเจนซี่ครับเราอยู่ลำดับที่6อย่างที่เราทราบแต่ทุกท่านครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเราดูด้านหลังครับใน10อันดับท็อป 10 นั้นมี4บริษัทที่ติดลบมี4บริษัทที่ติดลบมีอีก2บริษัทที่โตไม่เกิน 10% แต่ FWD ครับถ้าไล่มา3ปีที่ผ่านมาเราเติบโตอย่างต่อเนื่อง 52% มากกว่าอุตสาหกรรม 36% มากกว่าอุตสาหกรรมนะครับและเราโตอีก 11% ในปีนี้เราถูกจับตามองสำคัญมากครับว่าอะไรที่ทำให้
พี่ยุ้ย
FWD เติบโตอย่างต่อเนื่องแบบนี้
ตัวแทน
ผมขออนุญาตเรียงข้อมูลในปีที่ผ่านมา
ไลฟ์เหรอไลฟ์เหรอ
สอนทำติ๊กต็อก
เรามีตัวแทนใหม่ร่วมๆ 6,000 คน
ถามได้
เราสร้างจากภายใน 3,000 เรามี
เชิญมาให้ความรู้หน่อย
ต้องเสียงเบาหน่อยต่างค่ายมาร่วมงานกับเรา 3,334 คนครับกำลังจะบอกว่าเป็นข้อมูลสำคัญครับอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นลองนึกดูครับว่าถ้าเราเอาสไลด์ชุดนี้ไปใช้แล้วเราอยู่ในบริษัทที่ติดลบเราจะรีคูดตัวแทนอย่างไรน้องน้องดูสิ6เดือนที่ผ่านมาบริษัทพี่ติดลบ 18% แต่ถ้าเราเห็นตัวเลขเราใช้ประโยชน์ได้ครับว่า FWD เติบโตอย่างต่อเนื่อง 1 วันเต็มครับตั้งแต่ part เช้า part บ่าย แนวคิดดีๆจากวิทยากรทั้ง 4 ท่าน ผมเชื่อว่าหลายคนได้ไอเดีย ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นประโยชน์จะกลับไปสร้างทีมอย่างไร ผมยกตัวอย่างครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้ FWD เติบโต 3 ปัจจัยครับ ปัจจัยแรกเราเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เราพูดคุยกับตัวแทนเยอะมาก สิ่งสำคัญโครงสร้างผลประโยชน์ครับ ปีแรกใกล้เคียงกันครับ แต่ปีต่ออายุท่าน CEO บอกเราว่าเราดีที่สุดตามข้อมูลชัดครับ แต่ตัวที่สองนั้นสำคัญมากครับ ไม่ว่าโครงสร้างจะดีขนาดไหนครับ ผลิตภัณฑ์สำคัญครับ บางบริษัทโครงสร้างดีมาก แต่ผลิตภัณฑ์ไปต่อไม่ได้ก็จบครับ ผมให้ดูข้อมูล เราสำคัญมากๆในฐานะเราเป็นผู้นำครับ รู้จริงในสิ่งที่ทำสำคัญมาก ถ้ามองเห็น Product Family ของ FWD ถ้าเรามองเห็นนะแต่ไม่มีสไลด์ให้ดูนะ เฉพาะหมวดตลอดชีพครับ เรามีถึง 5 หมวดตลอดชีพเรามีถึง 5 หมวด หมวดแรกตลอดชีพปกติที่ทุกบริษัทมี หมวดที่ 2 ตลอดชีพพิเศษที่มีเงินคืน 1% ตลอดสัญญาที่บางบริษัทมี หมวดที่ 3 ตลอดชีพที่มีโรคร้ายแรงเบี้ยคงที่มีเพียง 3 บริษัท หมวดที่ 4 ตลอดชีพที่เพิ่มทุนได้ทุกปีมีเพียง 1 บริษัท คือที่ไหนครับ ยืมคำพูดท่าน AGP สิทธิพรชัยถ้าที่อื่นเขาปรบมือให้แล้วครับ นอกจากเรื่องราวของการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ก็ช่วยได้ครับ เฉพาะหมวดตลอดชีพ เราแม่นขนาดไหนครับ ผมเห็นท่าน AGP สิทธิพรชัยยืนสอนตัวแทนเนี่ย แน่นอนครับ ความรู้สร้างความแตกต่าง ผลิตภัณฑ์ ลองดูครับมองต่อครับ เห็นในจินตนาการเลย ตลอดชีพพิเศษตอนนี้ที่เหลือเพียงไม่กี่บริษัท เพราะมันมีเงินคืน 1% ตลอดสัญญา ยกตัวอย่าง 99/20 เด็กออม 30,000 คืน 10,000 ออม 30,000 คืน 10,000 แต่หลายคนเขาไม่ได้ออม 30,000 นะเขาออม 300,000 คืน 100,000 ออม 300,000 คืน 100,000 ออม 300,000 คืน 100,000 ออม 20 ครั้งจุดเป็นเงิน 6 ล้าน เอา 100,000 คูณถึง 99 คือเท่าไหร่ครับ9 ล้าน 9 ครบ 99 รับอีก 10 ล้าน เป็น 19 ล้าน ออมแค่ 6 ล้านครับคุณลูกค้าครับ ให้รีบขายนะครับผมเน้นย้ำตลอดชีพพิเศษ และหลายคนเอาตลอดชีพพิเศษตัวนี้ไปขายเป็น key man มันเลือกได้ครับ5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีคุณลูกค้าเลือกได้2อย่างครับชำระเบี้ยเองหรือให้บริษัทชำระเบี้ยให้ แค่นี้ก็ว้าวแล้ว นี่คือสำคัญมากครับผลิตภัณฑ์ตัวที่3ที่ทำให้เราเติบโตครับจาก 6,300 คนขึ้นไปเป็น 10,000 manpower เพราะนั้นสำคัญเรื่องของการสร้างคนครับทุกท่านครับ เราจะได้ประโยชน์จากการสร้างคนอย่างไร ถ้าเราเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้คนเดียวเราก็ใช้ recruit ได้คนเดียวแต่ถ้าเราแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้กับหน่วยของเรา10 หน่วย 10 หน่วยก็ช่วย recruit แต่ถ้าเราแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้กับตัวแทน100 คนของเรา เพราะเราปรับโครงสร้าง ตัวแทนชวนตัวแทน ในอดีตโครงสร้างนี้อยู่ที่หน่วยชวนตัวแทน พอเราปรับแต่ตัวแทนเขารู้ครับ ว่าตัวแทนชวนตัวแทนได้ประโยชน์ แต่วิธีการนะครับเขายังไม่รู้ เราอาจจะต้องยกตัวอย่างให้เขาจะชวนใคร ไปขายปั๊บเราชวนได้ไหมคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าคิดว่าโครงการนี้ดีไหมครับมันดีมีประโยชน์นะน้อง พี่ทราบไหมครับว่าซื้อประกันแบบไหนคุ้มสุดครับแบบไหนล่ะคุณเกะ ซื้อแบบตัวแทนครับซื้อในราคาต้นทุน วันเสาร์นี้เขาจะจัดงานพิเศษเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับพี่ ซื้อยังไงซื้อแบบตัวแทนซื้อในราคาต้นทุนพี่ไปฟังก่อนครับ เนี่ยเราเอาวิธีการต่างๆเหล่านี้แชร์ให้ตัวแทนของเราทุกคน มี100 คน member get member 1 ต่อ 1 โตเหมือนท่าน AGP พูดแน่นอนครับ เพราะนั้นสำคัญมากครับ1วันเต็มของวันนี้ เรื่องราวต่างๆที่เรารับรู้เรื่องราวของการเติบโตอย่างต่อเนื่องของบริษัท เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวของจำนวน manpower ที่มันเติบโตแบบก้าวกระโดด เราแชร์ให้กับตัวแทนของเราครับเราเอาวิธีการให้กับตัวแทนของเราครับ นอกจากเรื่องราวต่างๆยังมีเรื่องราวของการแข่งขันครับ ด้านหลังผมนั้นปกติแล้วเราจะเห็นจำนวนรายแค่3ราย รายละ300 300ก็คือ900 บาท ตอนนี้เราทราบว่าตัวแทน FWD มุ่งสู่การทำลายทำจำนวนราย <laughs> มุ่งสู่การทำจำนวนรายนะจึงขยายจำนวนรายออกไป เพราะนั้นเราใช้ One Big One App ไม่พอแล้ว เราจะต้องมี6รายต่อเดือนขั้นต่ำ คือรายละ300 3 6 18แต่ตัวนี้ถ้า6รายได้เท่าไหร่ครับ เอาไม่ปรบมือให้บริษัทหน่อยแล้วครับ ต่อมาครับเราขยันตัวแทนของเรามี2กลุ่มเนาะขยันกับหมัดหนัก เอาวันนี้ตัวแทนหมัดหนักครับ เก็บ 500,000 รับ 8,000 บาท ในอดีตต่อเคสครับ แต่การแข่งขันนี้รวมทุกราย 300,000 200,000 ให้ได้ 500,000 จ่าย 8,000 บาทแต่รวมได้1 ล้านรับไปเลย 20,000 แต่ถ้ารวมให้ได้5 ล้านรับเพิ่มอีก 50,000 5 ล้านล้านละ 20,000 2 5 เป็น 10 คือ 100,000 100,000 บวกอีก 50,000 คือ 150,000 ท่านครับ หลายคนบอกว่า3คนยืนมองบ้านท่าน AGP บอก มันจะได้เหรอ5 ล้าน เดือนที่ผ่านมาเรามีเคส20 ล้าน2ราย เรามีเคส10 ล้าน4รายเรามีเคส5 ล้านอีก8ราย มันมีแบบนี้มาทุกเดือน แล้วก็ขายอะไรกัน ผมตัดผลิตภัณฑ์ตลอดชีพออกผมขยับมา saving เราเป็นเจ้าเดียวที่จ่ายคอมมิชชั่น saving มากที่สุด 25/15 จ่ายคอมเท่าไหร่ครับ ในตลาดหา30ยังไม่มี saving บางบริษัทตัวเดียวกับเราครับ 25/15 เขาจ่าย20เขาจ่าย20อยากได้30แนบไรเดอร์ 18,000 แต่ของเรา 25/15 ทุน 300,000 คอม 35% feature แบบดูในจินตนาการวาง 100,000 คืน 10,000 วาง 100,000 คืน 10,000 วาง 100,000 คืน 10,000 ตายกลายเป็น 1.5 ล้าน แต่ถ้าวาง1 ล้านคุ้มครองเท่าไหร่ครับ ไม่เคยขายขายแต่ 100,000 วาง1 ล้านคุ้มครอง15 ล้านตรวจสุขภาพไหมครับ ไม่ตรวจ มันจึงมีโปสเตอร์ส่งล้านหนึ่งส่งล้านหนึ่ง 25/15 ไง อ้าวคุณเกตทำไม15 ล้านไม่ตรวจวางล้านหนึ่งทุนมัน10 ล้าน แต่แบบนี้คุ้มครอง 150% คุณลูกค้าครับสิทธิพิเศษครับแบบนี้คุ้มครอง15 ล้านไม่ตรวจสุขภาพครับ0 ถึง 50 ปี เราเพิ่มยอดขายได้ คุณลูกค้าครับวาง1 ล้านเงินคืนเท่าไหร่ครับปีละแสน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 วาง15 ครั้งแล้วหยุดหลังจากนั้น100,000 100,000 100,000 100,000 ครบ25รับเงินเราคืน หลายทีม วาง1 ล้านปั๊บเงินคืน 100,000 ซื้อประกันสุขภาพได้2 เล่ม เฉพาะเงินคืนได้ประกันสุขภาพทั้งแม่และลูก 100,000 จ่ายเบี้ยสุขภาพครบ25 ปีได้เงินตัวเองเต็มจำนวน นี่สำคัญครับ เพราะนั้นเป็นข้อมูลดีๆที่ เราจะเก็บเกี่ยววิชาการทั้งหมดในวันนี้ ไปถ่ายทอดให้กับผู้บริหารของเราไปถ่ายทอดให้กับตัวแทนของเราได้อย่างไรนะครับ1 ล้านรับ 20,000 รวมให้ได้5 ล้านรับเพิ่มอีก 50,000 นะครับนะครับนอกจากเรื่องราวการแข่งขันตัวนี้แล้วนะครับ ผมต้องไปด้านไหนนะครับ อ๋อไม่ไปไม่เป็นไรครับ โอเค เรายังมีการแข่งขันที่ขยายออกมาอีกเนาะนะครับ พีเชียแคร์ครับ เดือนที่ผ่านมา พีเชียแคร์ตัวเดียว FWD มีเบี้ย36 ล้านบาท ปรบมือให้บริษัทได้ครับ พีเชียแคร์พีเครียดแล้วพีเชียแคร์ตัวเดียว36 ล้านบาทนะครับแต่ที่สำคัญครับ CI ล้านละ 2,000 ล้านละ 2,000 เรามี26 ล้านบาทจาก CI 50ปรบมือได้ครับ การแข่งขันตัวนี้ขยายออกมาให้เนาะท่านเชื่อไหมครับว่าหลายทีมได้โอกาสหลายทีมบอกมีด้วยเหรอหลายทีมบอกเพิ่งเห็น ทุกท่านครับเขาได้ตังไปกันเยอะแล้ว นอกเหนือจาก Precious Care บวก My Strength นะครับหรือ Sharing เนี่ยนะครับถ้าบวก ตัว Family Sharing ด้วยได้ 8% และผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ผมบอกว่าตลอดชีพที่อื่นไม่มีคือเพิ่มทุนได้เนี่ย เดือนนี้การแข่งขัน 4% 4% ไม่อยากบอกว่าถ้าเอา FWD Light Up บวก Precious Care บวก Sharing เบี้ยหลักบวก 4 การแข่งขันนี้อีก 4 ถ้าเก็บล้านรับเงินอีกมีแต่ได้กับได้การแข่งขันมันเยอะจึงทำให้หลายคนงงมากมันเยอะจริงๆนอกเหนือจากนั้นครับเรื่องของการชวนคนเป็นเรื่องสำคัญเนาะ วันนี้ถ้าเราชี้จุดให้ตัวแทนของเราเห็นว่าโครงสร้างตัวแทนชวนตัวแทนได้เงิน และพี่ลูกเกดประกาศออกไปแล้วว่ามีการแข่งขันให้อีกนะครับเพราะนั้นเน้นย้ำสำคัญมากๆนะครับมาเพื่อชี้ชัดให้ทุกท่านได้เห็นข้อมูลมาเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นการแข่งขันต่างๆนะครับเพราะนั้นเชื่อมั่นเหลือเกินว่าวันนี้พวกเราจะได้ประโยชน์กับการเข้ามาเช็คระยะกลับมาศูนย์ในครั้งนี้ใช้เวลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณท่านเฮดดิจิทัล2นะครับคุณเกตคุณรัตน์นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเครื่องเสียงไม่ดีหรือเสียงพี่เกตไม่ดีนะฮะน่าจะยังกลับร่างไม่สมบูรณ์จากพัทยานะครับโอเค